สอนวาดการ์ตูนไดโนเสาร์ triceratops by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ร่างหัวของเจ้า triceratops มาก่อนค่ะ ประมาณนี้ มียื่นออกไปข้างหลังแบบนี้นะคะ คล้ายๆเป็นเหมือนพัด แล้วก็ลำตัว วาดต่อลงมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หาง จากนั้นหน้าเขาจะยื่นออกไปเหมือนคล้ายๆปากนกนะคะ แบบนี้ ขีดตามได้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นลิ้นด้านใน ก็จะมีเหมือนนอของแรดนะคะ เป็นเขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็ดวงตา จากนั้นก็จะมีเขา ขึ้นมาตรงนี้ สองเขานะคะ แล้วก็ส่วนที่อยู่หลังหัว คล้ายๆใบพัดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ขา ด้านหน้า ขีดตรงหน้าอกมา ก็ขาด้านหน้าอีกข้างหนึ่งค่ะ วาดท้องออกไป แล้วก็ในส่วนของขาหลังนะคะ แล้วก็จะมีตรง ก้นประมาณนี้ ต่อหางออกไปให้มัน smooth กันค่ะ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาดำหรือปากกาหมึกซึมนะคะ ดวงตา เขา ขีดหน้าให้เชื่อมต่อกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัวที่เหมือนนอแรด แล้วก็ปาก ปากบนปากล่าง โอเค ขีดข้างเข้ามาค่ะ จากนั้นก็ส่วนที่อยู่ตรงหัว โอเค เพิ่ม detail นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็วาดขาหน้า ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ขาหลัง โอเค หางขีดลงมาให้ smooth ค่ะ ประมาณนี้ เติมตัวจุดๆลวดลายนิดนึงนะคะ โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ใครจะระบายสีต่อได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เจ้าไดโนเสาร์ triceratops นะคะ ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรนั้น สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยตาม contact เหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ